สวัสดีครับตอนนี้ เราอยู่กับช่องตินตินทีวีวู้ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กัน ซึ่งในตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นรูอะไรตรงนี้แล้วก็เห็นอะไรตรงนี้ นั่นนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา สร้างอควาเรียมอีกอันนึงเออ ซึ่งอควาเรียมอันนี้มันจะไม่ธรรมดากว่าเดิม มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราไม่ได้เล่นเกมมานานมาก ใช่ไหม สิบวันเลยทีเดียว เพราะผมโดน
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าโดนทำโทษไงแม่ไม่เล่นเกม
บอกเพื่อนๆไปด้วย
บอกแล้ว แค่พูดอะไร เก็บมา สร้างต่อ ไอ้ปลานี่แน่ เองจะได้อควาเรียมอยู่ใหม่แล้วอย่าแม่อย่า อย่า ไม่ได้เห็นกล้อง ถึงไหม หัวนี่เป็นกระจกขนาดใหญ่ครับ ปลาหมึก มาซึ่งครั้งนี้นะผมจะไม่ปูกระจกจะไม่ปูอะไรเลยนะ เอ้ยปูกระจกด้วย แต่ผมจะไม่ปูกระจกรอบปลา แต่ผมจะทำกระจกตรงนี้เพื่อให้มองเห็นปลาได้ อย่าแม่อย่า
ไม่ได้อยากไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่ทำอย่างเงี้ย
ทำไม
โอ้โหมือฉันเป็นอะไรวะเนี่ย
เก๋ ไม่ใช่ mini heart ดู เดี๋ยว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  ถูกไหมเออถูกแล้วถูกแล้ว ให้ทุกคนมองปลาได้อย่างสบายใจเลยครับ จะไม่มีวันหวนกลับ เอออย่า ซึ่งมา แล้วก็สร้างต่อเลย โอ้แต่อควาเรียมนี้มันคืออควาเรียมที่ ยาวที่สุดที่ผมเคยทำเนี่ย แต่อันเก่าแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอันเก่านะ ทุกคนอาจจะไม่ดู อี พี ที่ผมสร้างอควาเรียม เรียมดิ อี พี ที่สิบสี่ใช่ไหม ตอนนี้ผมได้ขุดหลุม เพื่อทำเป็นสะพานแล้วนะ เนี่ยขุดหลุม ขุดหลุมบ่อปลา มามาดูอควาเรียมเก่ากันดีกว่า เนี่ยก็คืออควาเรียมเก่านะจะก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะไม่ค่อยยาวแต่อันนี้ครับจะยาวจะเดินทัวร์ก็ได้เลย แต่ไม่มีปลากระเบนนะเพราะว่าไม่มีงบ แต่เดี๋ยวนะทุกคน ผมอยากได้ปลาปักเป้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ อันนี้พระที่ผมสร้างมาเมื่อกี้เอง มา มุดใต้น้ำ นี่สร้างเอ่อเมืองใต้น้ำเหรอครับเนี่ย โอเคสร้าง เดี๋ยวสร้างมา โอเค ได้แล้วอ้าว อ้าวขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อนอ้าว นี่ทุกคนครับตอนนี้ก็จะมีประชากรมา ทำงานกันอาชีพเยอะมาก โอ้ เป็นอะไรมันเป็นแบบอยู่ท่าเรือกันแบบ มันมาเกาะกลุ่มกันไอเด็กบ้านนี่ก็ ทำงานไหมครับ รับสมัครงานหนึ่งล้านบาทโอ้ my god อะไรอะ ซอมบี้กัดเด็กเหรอ อ๋อนี่ไง ใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน อ้าวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ทำไมมันว่าอย่างเงี้ย ทุกคนเห็นไหม นี่ ตายซะ ตายซะ นี่ นี่ก็เจอซอมบี้ ถือหอกมามามานี่มา จะปลาอะไรหรือจะปลาอะไร ปลาจงกระเบนเนาะโอ้มันเริ่มมืดแล้วไปนอนก่อนดีกว่า ค่อยตื่นมาเนี่ยไฟเริ่มสว่างแล้ว ประชากรแล้วก็เยอะขึ้นนะเนี่ย นี่คือศพ ที่จากไปนานแล้ว นั่นเนี่ยหมู่บ้านแล้วก็เริ่มมีสิ่งที่พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วนะทุกคน เยอะเยอะมากอะนอนก่อน งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเช้าเลย ให้เช้าสักทีมา ไป เดี๋ยวเราไปสร้างอาควาเรียมก่อน เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะมันมันกระพึบ ปลากระโดดเหรอ โอ้ชื่อปลากระโดด ตัวแล้วก็ทุกคนครับแต่มันต้องใช้ฟองน้ำในการเอาน้ำออกจาก อะควาเรียมนี้งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ เอาฟองน้ำเก็บน้ำไปที่เอ้า เสร็จแล้วยัง เอาเนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคน้ำแล้ว งั้นเดี๋ยวเรารอไปดีกว่า รอไปเรื่อยๆรอไป อย่างสบายอย่างสบายอย่างสบาย เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยน้ำมันน้ำมันมันน้ำมันมันมันโหลดนานขนาดนั้นเลย เหรอ ยังไม่เสร็จอีก ว่าแสดงว่าอีกนานเลย ผมต้องไปวางข้างในบ้างละ ไป ได้ไหมเออ เฮ้ย ดูดิ อ้าว คนทำไมน้ำยังมานี่อยู่อ่ะ เห็นไหมระวังอ้าว ไม่ได้ อ้าว ตรงนั้นยังมีน้ำอยู่ทุกคน ไปดูดิ จัดการดิ โอเค ไปแล้ว ต่อไปนะครับคือการ ปักตะเกียง ไปไป วันเมื่อวาน อ้าว โอเค ตรงนี้ได้แล้ว ฉันไม่เอาควรละฉันไม่ควรละ โอเค ตอนนี้เราก็ปักไฟ แล้วก็เอาน้ำออกไปที่เรียบร้อยนะ ต่อไปเอ๊ะ อ๋อ มันมี อ๋อ โอเค ตอนนี้ก็เอาเขาเล่มแล้วก็เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำแล้ว ซึ่งเดี๋ยว เรามาเติมปลากันดีกว่าครับ ไป ตัดไปตอนนี้ผมทำเสร็จเลยดีกว่า ปุ๊บ โอเค ตอนนี้ก็ อะควาอะควาเรียมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจะสร้างทางลงไปด้วย เอ๊ะ ทางลงเลย นี่ สวนสัตว์เลย สวนสัตว์นี้ก็จะเป็นแบบ เป็นแบบ สวนสัตว์ที่มีอควาเรียมเยอะที่สุด โอเค มา จึบจึบ อันนี้ผมจะสร้างเป็นทางลงนะ มันจะเจ๋งกว่านั้นอีก ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ อันนี้จะแบบขุดเจาะดินลงไปใช่ไหม แบบเดินลงไปอย่างเงี้ย เออ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลาน้อย ปลาโคตรน้อยทุกคน จริงปลาไม่ได้น้อยหรอกมันลงไปแอบข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลากลาง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลาเยอะ เห็นไหมมีแปะไฟด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูช่องด้วย อยากได้รถทองเร็วๆจัง